รัก
เดี๋ยวก่อนรอรอพี่ปุ้ยเนี่ยรอพี่ปุ้ย ลากทางแผงมาเดี๋ยวก่อนโอ้
อ่ะฝากเพลงเลยค่ะ
เอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้ย มีซิงเกิลสามเลยค่ะอันนี้ซิงเกิลที่สองแล้วมีซิงเกิลสาม
อันที่สองเหรอ
ยังยังเลย
ยังเหรอ
คิดอยู่ว่าให้ใครทำดี
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ห้าสี่สามสองอ่ะเป็นไงบ้างคะซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ครับผม เธอยังอยู่ในเพลงที่ฉันฟังครับ ก็ได้พี่แพทวงเคลียร์มาทำให้ครับ ก็เพลงเกี่ยวกับ จะเล่าว่า เวลาเราฟังเพลงบางทีเราชอบนึกถึงคนหรือนึกถึงสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็เอ่อเราก็เป็นเหมือนกันคือเราจะใช้เพลงกับหลาย ๆ อย่าง สมมุติว่าตอนเด็ก ๆ เคยฟังเพลงนี้ แล้วเราได้กลับมาฟังอีกทีหนึ่งตอนโตแล้ว เราก็จะนึกถึงช่วงเวลานั้น หรือว่าคนคนนั้นที่เราเคยเคยแบบมีช่วงชีวิตอยู่กับเขาอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเพราะมากๆ ซึ่งพี่แพทมีเพลงนี้ไว้อยู่แล้ว แล้วเขารู้สึกว่า
อืม
เอ่อ ผู้ชายร้องจะเหมาะกว่า
อืม
เขาก็เลยไม่เอาเพลงนี้ออกมาทำสักที แล้ว
เขาเก็บเขาเก็บเอาไว้ในกลุ่มเขา
เก็บไว้ในกลุ่มเขา แล้วพอแบบเราไป คุยกับพี่แพท แล้วพี่แพทก็ส่งมาประมาณ สองสาม เพลงให้เราเลือก แล้วพอมันเป็นเพลงนี้เราก็รู้สึกว่า เออ มัน มัน มันเพราะจังเลย แล้วมันน่าเล่าจังเลย ด้วยเนื้อหาแล้วก็ด้วย ด้วยเมโลดี้ของเพลงด้วยครับ
มันตรงกับเราไงคะ
อืม <laughs> มันตรงกับผมตรงที่ว่า คือผมมันเป็นคนใช้เพลงกับหลาย ๆ อย่างในชีวิตอย่างที่ผมบอกแหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบ สมมติเล่นละคร ผมก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งเป็นของเรื่องเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย เป็นของ character character หนึ่งที่เราจะแบบเปิดฟังตลอดเวลาเวลาเราไปกอง
เออ
มันเป็นอะไรให้เราแบบ remind ถึงว่า เอ้ย เรากำลังเป็นตัวตัวนี้อยู่นะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลาย ๆ คน ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตหรือว่าหลาย ๆ คนที่ ที่ที่เราเคยเจอตอนก่อนหน้านี้
อืม
เราอาจจะเคยฟังเพลงนี้ในช่วงที่เราเจอเขา
อ่
อืม
อาจจะเคยส่งเพลงนี้ให้ใคร
า อ่า
อื ม
มันก็ relate กับเราไปหมดเลยในในเพลงเพลงกับชีวิตเราอะครับ มันเชื่อมกันอยู่ตลอด
อืม
ซึ่งก็รู้สึกว่า เออ มันผมเข้าใจสิ่งนี้แล้วก็น่าจะเล่ามันได้ดีครับอืม
อืม
ทำไมถึงเลือกแพทมาร่วมงานด้วยคะ
ชอบอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็คือผมอาจจะจะจะเลือกคนจากที่ เราอะ
ไม่ชอบ
มองเขาว่าเป็นศิลปินเป็นไอดอลเราสมัยที่เราแบบเล่นดนตรีตอนเด็กๆเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเป็นยุคแบบเนี่ยยุคพี่แพทนี่แหละยุคยุควงแบบร็อกเยอะๆอ่ะซึ่ง เวลาเราได้ทำงานกับเขาอ่ะเราก็รู้สึกแบบเหมือน fulfill เราประมาณนึงว่าแบบเออมัน มันดีใจเนอะที่แบบวันหนึ่งเราเคยฟังเขาเพลงเขาเป็นเด็ก แล้วเราโตมาเราพอมีโอกาสได้ทำงานกับเขา แล้วก็เขามาทำเพลงให้เราอะไรเงี้ยครับอืม
อืมตามจีบเขายากมากกว่าจะได้
ไม่ยาก
เพราะคิวเขาแน่นนะ
เออ
คิวเขาแน่นแต่ว่าเขามีคิวให้
เออเขามีใจให้เราแหละเนาะเออเขาอยากทำเพลงให้เราไง
<laughs> เขามี <laughs> ใช่แต่ว่าพี่แพทเต็มที่มาก เพราะว่าเท่าที่รู้มาคือพี่แพทก็ไม่ได้ทำเพลงให้ใคร
อืม
ง่าย
เยอะเท่าไหร่อะครับอืม
อืม
แล้วก็พี่แพทก็ยินดีมาทำให้เรา แล้วก็แบบเหมือน ใส่ใจกับ กับกับเพลงนี้มากๆ แล้วก็ใส่ใจกับการโปรดิวเซอร์กับการเป็นโปรดิวเซอร์ของตัวเองมากครับ
เออเห็นเห็นพี่แพทบอกว่าเขาแบบแอบไปศึกษาเบื้องหลังเราว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเราเป็นศิลปินด้วย
อืม
ใช่พี่แพทก็ไปดูตาม
เออ
ไอ จี ไปถามคนไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ได้รู้มาว่าเราเป็นเอ่อ
เออ นักดนตรีเล่นดนตรี
ใช่เล่นดนตรีมาก่อนตอนเด็กๆ ใช่ครับ
อื ม
อืม
เขาก็เลยแบบ ทำง่ายละพอเขาแบบรู้สึกว่าเออเราจริงๆแล้วเราอินกับเรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันง่ายดูกันง่าย
อืมเขาก็เลย คือเขาจะห่วงแค่เรื่องเอ่อวิธีการ วิธีการถ่ายทอดผ่านผ่านเสียงร้อง เพราะว่าเราไม่ได้ถนัดทางนั้นแบบชัดเจนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าในเรื่องแบบความเข้าใจเนื้อเพลงการตีความเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเขาก็
อ่า
ก็ไม่ก็ไม่ได้
เขาก็ไว้ใจเราเพราะว่าเขาก็เห็นเราเป็นนักแสดงเขาก็บอกว่าเออทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องแบบ เอ่อเทคนิคการร้องหรือว่าเรื่อง dynamic ของเพลงก็คือเป็นสิ่งที่เขาต้องสอนเรา แล้วเราก็แบบเออเขาก็สอนเราแล้วก็ผมก็ได้อะไรเยอะมากๆครับจากพี่แพท
เขาสอนอะไรยังไงบ้าง
เขาสอนเรายังไงบ้างเหรอ ก็บางทีบางท่อนเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้เสียงยังไง หรือว่าเราไม่รู้ว่าบางท่อนควรจะเป็น dynamic แบบ soft ลงแล้วค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนั้นเราก็จะไม่รู้ แต่ว่าพี่แพทก็คือบอกหมดเลยทั้งเพลงเลยอะบอกว่าตรงนี้ควรจะเป็นยังไง ตรงนั้นควรจะเป็นยังไง แล้วก็ ลองให้เราลองดูว่าเราชอบไหม ถ้าเราชอบก็ซื้อ ถ้าเรามีอะไรเสนอก็ก็เสนอได้อะไรเงี้ยครับ เหมือนทำงานร่วมกันด้วยครับ
อืม
ซ้อมอยู่นานไหมคะ
ซ้อมร้องเพลงเหรอครับ นานเลือกคีย์อยู่นานมากครับ เลือกอยู่สามคีย์ก็คือต้องร้องสามคีย์ส่งให้พี่แพทดู ให้พี่แพทฟัง แล้วพี่แพทก็จะเลือกคีย์มาตัดคีย์หนึ่งหรือสองคีย์แล้วค่อยไปร้องสดให้พี่แพทฟังอีกทีหนึ่งทำเป็น demo
อะไรที่ยากที่สุดในเพลงนี้สำหรับเรา
อะไรที่ยากที่สุดเหรอครับ ผมว่าวิธีการ วิธีการร้องนั่นแหละครับ เพราะว่าพี่แพทเลือกคีย์สูงสุดเลย <laughs> ก็เลยยาก
เพราะเขา
เจ็ดเจ็ดเคยร้องคีย์นี้ไหมอ่ะ
เออ
คีย์นี้ไม่ค่อยครับ จะต่ำกว่านี้นะ ปกติแล้วอ่ะ อันนี้คือมันเหมือนสูงแต่แรกเลยครับ
เราได้มีโต้เถียงไหมคะเออพี่แพทครับขอขอเบาลงมานิดนึงขอคีย์ต่ำลงมาหน่อยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ เอ่อมีตอนแรกๆครับ ใช่ แต่ว่าเราก็เราก็เชื่อใจพี่แพทไง แล้วก็เอ่อ แบบพอฟัง demo ออกมาที่มันเป็นสองคีย์จริงๆอ่ะ มันก็มันก็มันก็ตรงตามที่พี่แพทบอกว่า เออแบบนี้มัน มันเข้าถึงคนฟังได้มากกว่าด้วยคีย์ที่มันสูงกว่าอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมมันไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย พอพี่แพทบอกก็
เขาเชื่อเขา
แล้วเราฟังแล้วก็เออ
เออ
มันก็จริงอะไรเงี้ย
การทำงานร่วมกับเขาเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าทำไมวง Klear ถึงยืนระยะแบบนานขนาดเนี้ย เพราะว่าเขาใส่ใจกับ
เขาไม่นั่งไง
ทุกรายละเอียดอะไรนะ
เพราะเขาไม่นั่ง
เขาไม่นั่ง
เพราะเขาไม่นั่ง
เขาไม่นั่งร้องเพลง อะไรครับพี่
ไปเรื่อยละ
ไปเถอะ
อ่ะพูดต่อ
ใช่เพราะว่าเขาเขาใส่ใจกับเพลงของเขาทุกๆเพลง
เออ
แล้วก็อะไรที่เป็นลายเซ็นเขาอะไรที่ ที่ที่ฟังแล้วรู้ว่าเป็นเขาอ่ะ
อืม
มันก็ชัดมากๆ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คือถ้าบอกว่าเออวง Klear แต่งพี่แพทแต่งก็คนก็เออเหมือนวง Klear นะอะไรเงี้ยครับ
เออไอจริงๆเราเขินไหมทำงานร่วมกับไอดอลของเรา
ตื่นเต้น
อืม
ก็เขินแรกๆก็แบบไม่กล้าร้องให้ฟังอะไรเงี้ยเออ
ทำไมมันเป็นทำไม
เพราะเขาเขาเสียงดีไง
เออ
เราแบบเราเสียงไม่ดีเท่าเขา
ร้องร้องต่อหน้าศิลปินตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
พอ demo เป็นเสียงเขาปะ
เออ พอนี้ว่าเป็นเสียงเขา
โอ้โห
แล้วก็รู้สึกว่า
เออ
เออหรือแบบนี้มันก็พอแล้วอะ
เออ
<laughs> เออหรือว่าเป็นเสียงพี่ดีอะอะไรเงี้ย
เออแอบถามว่าเราเวลาจะต้องไปร้องสดตามงานหรืออะไรเงี้ยแอบกังวลไหมด้วยความที่คีย์มันสูงกว่าปกติที่เราเคยร้องด้วยเออ
ก็ต้องฝึกแหละครับคือมันจะได้มันคือตอนเนี้ยมันยังหมายถึงว่าด้วยความที่เราไม่ได้แบบร้องเพลงเป็นอาชีพอะมันไม่
อืม
อืม
stable ไงครับบางทีเราแบบมาร้องวันที่เราแบบร้องเช้าหน่อยอะไรเงี้ยก็จะ
เสียงไม่มา
เออเสียงยังไม่มาอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีก็ต้องไปเรียนร้องเพลงครับแล้วก็มีเทคนิคการแบบเออเหมือน warm เหมือนเหมือนทำยังไงก็ได้ให้แบบณปัจจุบันขณะที่เป็นอยู่ในสภาพเสียงแบบเนี้ยจะร้องให้ออกมาแบบไหนให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืมต้องไปเรียนเพิ่มเติมไหมกับการร้องเพลง
ใช่เรียนอยู่ครับ
อืม
ก็จริงๆก็เรียนพอได้เพลงมาก็ไปเริ่มเรียนเลยก็เรียนแบบโหหลายครั้งอยู่ครับสิบกว่าครั้งอยู่
อืม
อืมอ่ะเป็นไงกับการที่แบบว่ามาเป็นนักร้องคำว่าเป็นนักร้อง
ดีใจนะก็เราก็อยากเล่นดนตรีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกจริงๆอะอยากเล่นดนตรีเฉยๆแต่กลัวกลัวคนไม่ฟัง
ก็ต้องร้องดิ
อ๋อก็เลยต้องลองด้วย
เออ ก็ก็คือถ้าร้องมันก็เป็นลายเซ็นที่มันชัดกว่าอะไรเงี้ยว่าแบบอ่ะอย่างน้อยก็เป็นเสียงเราแต่ว่าดนตรีก็ไม่ทิ้งครับจริงๆเพลงนี้ก็ตีกลองเองอยู่ในเพลง
อ่า
อืม
ครับผมพี่แพทก็ถามว่าเออตีกลองอยู่แล้วตีเองเลยไหมก็ก็ก็ไม่ปฏิเสธก็ตีเองเลยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือน digital footprint ของเราอะว่าแบบเออเรามีเพลงเพลงนี้อยู่นะแล้วก็มันจะเป็นเพลงของเราอยู่กับเราไปตลอดอะไรเงี้ยครับ
จองตำแหน่งมือกลองเพลงตัวเองตลอดไป
ถูกต้องห้ามคนอื่นตีเด็ดขาด
เออ
เอาแล้วถ้าไป
เวลา
ฮะ
ออกออกเออออกงานก็ตีกลองเองร้องเองเงี้ยเหรอ
ไปโชว์ล่ะ
ไม่ได้สิ
ไม่ได้
อ๋อกะว่าตัวหารน้อยไง
ลำบากไปหน่อย
เออ
ครับ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนักร้องท่านหนึ่งขึ้นมา
ด้วยความที่เราอะผูกพันกับดนตรีครับแล้วก็ถ้ามันจะมีช่วงที่แบบเรารู้สึกว่าเรามีเวลาว่างพอที่จะทำอย่างอื่นนอกจากงานแสดงอะเราก็คงจะเลือกสิ่งนี้เป็นอันดับต้นๆแหละเพราะว่าเราทำแล้วเราไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นงานอะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอะไรที่เหมือนเติมเต็มความฝันเราตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
วางแผนไว้จะระยะยาวไหมกับการเป็นนักร้อง
เออ ใช่
วางนะก็ว่าจะทำเรื่อยๆจนมันสามารถรวบรวมได้เป็นเรื่องราว
เออ
ใช่ครับแต่ว่า
เราก็ยังเราก็ต่อยอดเออ
วาง pattern ไว้ไหมว่าจะออกวันซิงเกิลกี่เดือนกี่เดือนละเดือนละกี่
ก็กะว่าจะมาประมาณแบบหกเจ็ดเดือนทีหนึ่งฮะหรือห้าหกเดือนทีหนึ่งประมาณนั้นครับใช่เพราะ
หนึ่งเพลง อื
อัลบั้ม
ว่า
ม
หนึ่งจะมีกี่เพลง
อะไรนะครับ
ถ้าเตรียมเป็นอัลบั้มแล้วกะว่าอัลบั้มหนึ่งจะมีกี่เพลง
เดี๋ยวนี้เขามีกันกี่เพลงกันเนี่ย
สิบสอง
สิบ
หกป่ะ
โอ้เยอะไปสิบสองอ่ะ
มันจะมีแบบ
หกมันเป็นมิ
ห้า
ครึ่ง
มันมี
นิ
กว่า
หก
หนึ่งหก
รวมได้แก่พอดี
มินิอัลบั้มหกเพลงอะไรเงี้
เออมิ
เอออาจจะห้าหกเพลง
โอ้กี่ปีเนี่ย
น่าจะได้อยู่
เออ
สาม
ตอนนี้ก็มีสองแล้วค่ะ
สามปี ตอนนี้สองแล้วใช่
เออ
ปีละเพลง
จะต้องแบบบางคนก็อ่าตอนนี้แบบอย่างแบบบางคนเขาเป็นศิลปเอ้ยเป็นนักแสดงใช่ไหมร้องเพลงด้วยมีงานจ้างร้องเพลงด้วยเออเตรียมต่อยอดงั้นเลยไหม
ครับ อืม ใช่ ก็เตรียมต่อยอดอย่างนั้นครับ
เออ
ก็เลยต้องเอ่อพยายามฝืนตัวเองทำเพลงมีความสุขบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ
ใช่เพืราะว่าส่วนนั้นอาจจะเป็นส่วนที่ยากมากเพราะว่าผมจะไม่คิดไม่ออกเลยว่าถ้าเราเป็นเพลงแบบเร็วหน่อยเป็นเพลงแบบ
ม
happy หน่อยเราจะเออเราจะร้องยังไงอะไรเงี้ย
จะลองยังไง อ๋อ
เพราะผมไม่ถนัดเลยเพราะว่าผมเป็นคนชอบฟังเพลง ช้าแล้วก็เพลงเศร้าแล้วก็ไม่ค่อยแบบเสพเพลงเร็วเท่าไหร่เออ
entertain ตายละ
ใช่
อืม
อืม
เป็นตัวเองเนาะ
เออ
ใช่ถ้าเป็นตัวเองนะแต่ว่าถ้าหมายถึงหมายถึงว่า
เวลาไปโชว์มันก็ต้อง
เออ เออคนคงไม่ทนฟังเพลงเศร้าไปเรื่อยๆ
ต้อง entertain
งั้นซิงเกิลสามต้องมาเพลงเร็วแล้วเพลงสนุกต้องมาแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่ยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับอืม
ต้องเต้นด้วยไหมคะ
โอ้ย
เต้นเนี่ยละยากมากนะพี่สำหรับผมอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องดูว่าได้ใครมา produce ครับผม
อืม
เล็งหรือยังคะเล็งไว้หรือยัง
เล็งๆไว้คนสองคนสามคนใช่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะว่างพอไหมอะไรเงี้ยครับอืม
สองคนสองคน
อ่ะ
<laughs> หืมอะไรอ่ะ พอเราจะถาม
อ่ะถามถึงชื่อเพลง
ครับ
หลายคนมันติดใจว่าอ่ะเกี่ยวกับอะไรยังไงหรือเปล่า
เออ
เล่าไปแล้วไง
มีใครอยู่ในเพลง
ไม่ใช่เออหมายถึงว่าหมายถึง
เกี่ยวไหม
คนเออ
เออ
จริงๆมันก็เกี่ยวแหละถ้าพูดตรงๆนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เจาะจงว่ามันคือใครเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวกับหลายคน
อ่า
มันก็ไม่ใช่แค่ว่า เรื่องของความรักด้วยครับมันก็เกี่ยวกับเรื่องบางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
อืม
บางทีอาจจะเป็นแบบเอ่อคนที่เราคิดถึงบางทีอาจจะเป็นคนที่แบบ ไปจากเราแล้วหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้ไปนั่งแบบเจาะจงว่าเฮ้ยเราร้องเพลงนี้ให้เขาแน่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว มันเป็น ผมว่ามันเป็นทุกคนแหละเวลาเราฟังเพลงแล้วมันนึกถึงอ่ะ
อืม
มันก็ยังเหลือความความรู้สึกอะไรบางอย่างกับคนคนนั้นอยู่หรือว่าสถานที่นั้นเวลาช่วงนั้นอยู่แต่แค่ว่า
ผูกพัน อ่า
เออมันมันมันได้ผ่านไปแล้วมันแต่มันยังอยู่ในแค่เพลงอย่างเดียวแต่ว่าคนอ่ะอาจจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมจริงๆรู้สึกไงถ้าเกิดคนจะตีความว่า
เราให้เขา
ก็ได้ครับ
เพราะอย่างเพราะอย่างในคอมเมนต์ในเพลงอะไรเงี้ยคนก็ค่อนข้างตีไปทางนู้นกันหมดเหมือนกันหลายคน
ก็ได้ อือฮึ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่มันใกล้ๆเคียงกันมั้งครับอืมก็ก็เข้าใจได้แต่ว่า
อืม
อืม
ก็
อืม
ส่วนตัวผมที่เป็นคนร้องแล้วก็
อ่า
ถ่ายทอดอะ
อ่าฮะ
เรา เราไม่ได้ตั้งใจ เอ่อถ่ายทอดถึงช่วงเวลาแค่ช่วงเวลาที่เราผ่านมา
อ่า
โดยรวม
แค่แค่ใกล้ๆแต่เราหมายถึงทั้งชีวิตของเราอะครับอืม
อ่า อืม คือมันไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องเป็นใครต้องเป็น meaning ไหนอะไรเงี้ยคือรวมๆแล้วก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะตีความใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่า ซึ่งในเพลงอ่ะมันจะแบบตอนท่อนท้ายมันจะเป็นแบบนางเอก เอ็ม วี บอกว่า move on ต่อได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทุกวันนี้ move on ยังคะ
ฮะ
<laughs> เออ
ก็ก็ก็แล้วครับผม
เออ แล้วเนาะ
ใช่แต่หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ไปมีใครนะแต่แค่ว่าเราก็แบบเออชีวิตเราก็แบบเออไปโฟกัสกับงานไปโฟกัสกับ
เออ หมายถึงว่าชีวิตเราอะ go on ไป อืม
หลาย ๆ อย่างที่เราสามารถตั้งใจโฟกัสได้อะไรเงี้ยครับ ไม่ได้แบบเออยังยังยังรู้สึกแย่มาก ๆ อยู่ยังแบบไม่ไม่ไปไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
แต่เวลาที่เรากลับมาร้องเพลงนี้มันกลับมาวนไหมเหมือน move on เป็นวงกลมเออมันกลับมาวนอีกไหมอ่ะ
ความรู้ความรู้สึกมันกลับมาวนไหมคะ
อืม
ก็มีบ้างครับ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่เราเพิ่งผ่านมันมาครับ
อืม อืม
อืม มันก็ถ้าพูดตามตรงมันก็คือมันก็คงจะ recall ง่ายที่สุด เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมา แต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเราจะเลือกใช้ช่วงไหนก็ได้ในชีวิตเรา เพราะว่า
อืม
มันก็มีช่วงแบบนี้เต็มไปหมดเลยในชีวิตเราที่แบบ
ที่
<laughs>
เออ
มันเป็นแบบ
ที่ เออที่มันเป็นแบบเออ
เออ ให้ใจจำอืม
บางทีแบบจู่ๆเปิดวิทยุฟังเพลงนี้แล้วก็เอ้ยอันนั้นอันนี้มหกนี่หว่าอะไรเงี้ย
คิดถึง เออ
โอ้โห
เออใช่
อืม
มุกมุกไกลด้วยนะ
ขนาดนั้นเลย
มุกไก่
เออ
<laughs> นั่นนั้นเลย
มูฟไกลไปมหก
อืม
แต่เรียกว่าก็เป็นเพลงที่แบบความหมายดีๆแล้วก็ลึกซึ้งมาก
ใช่ผมเชื่อว่าหลาย ๆคนจริง
อืม
ๆ แล้วทุกคนน่าจะเป็นแหละ เพราะว่าเพลงมันไม่ได้เป็นแค่เพลงเอาไว้ฟังแบบเพราะๆเฉยๆอะผมว่าหลาย
อืม
ๆ คนเพลงบางเพลงมันมีความหมายกับเขา ที่สามารถเชื่อมเขาไปถึงคนบางคนได้หรือว่าช่วงเวลาบางช่วงเวลาได้อะไรเงี้ยครับอืม
อืม
เพื่อนๆได้ฟังยังคะ
ฟังแล้วครับ
น่าจะได้ฟังแล้วเขาว่าไงกันบ้างคะ
เขาชอบนะ เขาบอกว่าเพลงนี้เพราะ แล้วก็บอกว่า
แซดแอบเศร้า
เออมัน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 ก็เศร้าใช่
อืม
มันก็เศร้าแหละ
มีใครแอบแซวเราไหมว่าเฮ้ยอย่าแบบแซวว่าเอ้ยเอาชีวิตตัวเองมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะ คือเนื้อเพลงมันก็คิดได้จริง ๆ ครับ แต่แต่อย่างที่ผมบอกแหละ มันก็ มันก็เป็น มันก็เป็น
ถ่ายทำนี่
ระยะเวลาใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย อืม คนมันก็เลย เออ น่าจะคิดว่า เอออาจจะเป็นอันนั้นหรือเปล่า แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันคือแบบ มันคือตัวผมทั้งหมดมากกว่า
ก็เลยไม่แปลกใจหรอก
มีคนมามีคนมาแซวเยอะไหมคะ
มีพี่เนี่ยแหละครับ
คนแรกเราก็เลยไม่แปลกใจใช่ไหมว่าเอ้ยคนมันจะคิดว่าเอ้ยเราร้องให้เขาแน่นอน
ไม่แปลกใจครับ ไม่แปลกใจครับ
อ่า
อืม
น้อมรับ
น้อมรับ
อืม
ครับผม
move on มีใครเข้ามาอย่างคะ
ไม่มีเลยครับ ใช่
ตอบไวเชียว
อ๋อ
เออ
<laughs> จริงๆ
ไม่คิดเลยเหรอคะ
ไม่คิดก่อน
ฮะ ไม่มี ใช่ทำแต่งานถ่าย
เป็นเราได้ไหมเป็นเราได้ไหม
เป็นเราได้ไหม เป็นคุณ
move on เออเออใช่
เอ่
move on
อ
นั่นแหละนิ่งเลยนิ่งเลย
ฮะ คำถามคืออะไรนะ
move move on คำถามคือ move on อยู่กับงานก่อนเนี้ยหรออืม
ใช่ครับก็อยู่กับงานก่อน แล้วก็เออตั้งใจทำงานให้มันเต็มที่ มันก็เป็นเหมือนช่วงช่วงหนึ่งที่แบบ เราไม่ได้สัมผัสช่วงนี้นานแล้วอะไรเงี้ยครับอืม
อืมที่ได้อยู่กับตัวเอง
ที่ได้อยู่กับตัวเองที่ได้ทำอะไรแบบ เอ่อ ที่แบบ ตัวเองเป็นคนตัดสินใจเองคนเดียวจริง ๆ อะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะถ้าเกิดถามว่าความโสดดียังไงคะ
อืม เออ
ความโสดดียังไงอะครับ ผมว่ามันก็ดีคนละแบบนะ ผมว่ามันก็โอเคบางทีเราทำอะไรโดยที่แบบไม่มีคน
อืม
ห่วงเรา คือผมจะเป็นคนประเภท ถ้ามีคนมาห่วง ผมจะรู้สึกว่าเราเกรงใจ และบางอย่างที่เราตัดสินใจหรือว่าบางอย่างที่เราอยากจะทำเราก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเพราะว่าเราเป็นห่วงความรู้สึกของอีกคนหนึ่งไง แต่ว่าบางอย่างก็ถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวอ่ะ เราก็สามารถเลือกเอง แล้วก็ถ้าเกิดมันผิดพลาดเราก็โทษใครไม่ได้เราก็โทษตัวเองอะไรเงี้ยครับ
เราให้ระยะเวลากับความโสดของเราอีกยาวไหม
ไม่ได้คิดเลยครับมันก็ผมว่ามันเป็นเรื่องของว่าเราจะเจอเมื่อไหร่แหละใช่แต่ไม่ได้ปิดอะไรอืม
เหงาไหมคะโสด
ไม่เหงาครับ
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะใช่
เออเพราะว่าเธอ
อ่าเห็นล่าสุด
ทำงานถ่ายซีรีส์ครับ
อ่าล่าสุดไปเที่ยว
เออ มาดี
ไปแบบเอออันนั้นเหงา
เออเป็นยังไงอ่ะ
เพราะเขาไปเป็นคู่กัน
หลาย
อ่ะ
หมดเลยเหรอ
คนบอกว่าเป็นคู่หมดแล้วเธอ
อันนั้นแหละใช่มันเหงาตรงนั้นแหละ
เออ
โสดโสดจริงหรือเปล่าหลายคนสงสัยตรงนี้ไง
โสดจริงครับจากที่เห็นภาพแล้ว
ใครถ่ายให้
เออใช่ส่วนใหญ่จะเป็นมือถือถ่ายง่ายๆเพราะว่าเขาเออคงไม่เสียเวลามานั่งถ่ายให้เรา
เออ คนอื่น
แล้วทำไมเธอไปคนเดียวอ่ะ
เออ ดูเศร้าอ่ะเออ
ก็ผมอยู่คนเดียวผมไป <laughs> ผมไม่มีใครผมก็ไปคนเดียวคืออันเนี้ยมันจองไว้นานแล้วครับเราก็ก็คือตั้งใจจะจะไปด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเออพอมันเป็นอย่างนี้ก็เราก็แบบเอองั้นไปกับเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
ก็
อืมก็เลย
อืม
เสิร์ฟความฮอตเต็มที่
ไปกับเพื่อน อะไรนะครับ
เสิร์ฟความฮอตเต็มที่ไป
ใช่ก็ผัดกันเสิร์ฟเละเทะไปหมดครับ
เออ เออ
แล้วคู่ไหนหวานกว่ากันหวานที่สุดที่เราไป
หวานที่สุดอะครับก็ต้องเป็นเอ่อคุณเต๋อคุณใหม่แหละ
คุณดาวีเหรอ เอาคุณเต๋อคุณไม้เอ
ใช่คุณเต๋อคุณใหม่ใช่
อืม
อ
เขาก็
อ่ะจริงจริงรู้สึกไงบ้างอ่ะล่าสุดเขาลงคลิปวิดีโอเหมือนขอแต่งงานเลย
น่ารักครับ เอาใช่ไหม
เรายัง
ที่เป็นโดรนกว้างๆอะ
อ่ารู้สึกไงบ้าง
เรายังเข้าไปแซวอยู่เลยตึมเออ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราพลาดอะไรเปล่าเพราะว่าจริงๆผมกลับก่อนเออผมกลับก่อนแล้วอันนั้นน่ะคือเขาถ่ายอีกวันหนึ่งหลังจากผมกลับแล้ว
เออ
เออ
คือเขาว่าอยู่กันอยู่กันกับมิวอยู่กันสามคนแล้วก็เออเราก็แบบเออหรือว่าเขาขอแต่งงานแล้วเราแบบไม่ได้อยู่ใน
เออ เออ
moment นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูจบไปก็อ๋อไม่มีอะไร
เออ
เอาไม่ใช่
จริงๆเราคิดไหมว่าเขาอาจจะขอแต่งงานกันเราคิดไหมแอบคิดไหมทริปนี้อะ
ผมเห็นข่าวว่าเอ่อถ้าพี่เต๋อขอแต่งงานใครจะพี่ก้าวจะเตะตัดขาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอาจจะยังอาจจะยัง
เออ
อืม
เราลุ้นคู่เขาไหม
ลุ้นนะเพราะว่าเขาจริงๆเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากเลยครับพี่เต๋อแบบน่ารักมากใหม่ก็น่ารักมากเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบเออเข้ากันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มีแอบถามไหมเมื่อไหร่ดี
อืม ไม่รู้เลยอ่ะไม่กล้าถามอืมกลัวเขาไม่บอก
เห็นเขาแต่เห็นเขาแล้วมีความสุขเนาะ
ใช่จริงๆทุกคู่ที่ไปก็
เออ
happy แหละอย่างคู่ลี่คู่ชินก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นสไตล์แบบเอ่อ
เออ
hardcore นิดนึง
อืมยัง
เออ
ใช่
ไง hardcore อย่างเงี้ยไอ้ด่ากันตลอดเงี้ย
เออเขาจะเถียงกันตลอดแบบ
ตบตีนะ
แกล้งกันตลอดแซวกันตลอดอะไรเงี้ยครับก็น่ารักดี
อ่ะ จริงๆแก๊งเพื่อนที่ไปหวานกันทุกคนเราหมั่นไส้ไหม
เออ
เออ
พูดตรงๆก็หมั่นไส้อยู่นะ
หมั่นไส้ใครสุดคะ
ผมจะหมั่นไส้ลี่มากกว่าเพราะว่าลี่ลี่จะเป็นสนิทไงแล้วพี่ชินก็สนิทแล้วบางทีเขาแบบเขาก็คือผมอ่ะจะสนิทกับเขาสุดเพราะฉะนั้นอ่ะผมเวลานั่งเครื่องหรือว่าเวลากินข้าวหรือว่าไปนั่งไปนั่งคุยอะไรเงี้ยผมจะนั่งติดกับคู่นี้เสมอก็เออเราก็รู้สึกว่าเรามานั่งตรงนี้ทำไม
อ๋อ เออ
อยู่บ่อยๆ
เออ
เออแล้วเราก็รู้สึกว่าเออหรือเราควรไปนั่งไกลๆดีอะไร
มัน
คือ
เงี้ยครับ
จะหว่าเวไงเธอเออ
เขาหวานกันมาก
อะไรนะครับ
เขาหวานกันมาก
เขาหวานกันมากเขาเขาทำเป็นเออชีวิตประจำวันเลยครับเหมือนแบบชินกับแบบนั้นโดยที่แบบ
เออ เออ
ไม่เกรงใจเรา
ไม่ได้สนว่ามีใครอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วเราหว่าเวไหม
ว้าเว
เราจะมีจังหวะแบบคือบ้านมันใหญ่ครับคือที่ไปเพราะว่าแบบใหม่แบบเออ ชวนไปอะไรเงี้ยก็คือได้เป็นแบบเออถ่ายรูปลงให้เขาแล้วเขาก็ให้ไปพักอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ให้ที่นอนดีมากแล้วก็บ้านใหญ่มาก
แต่อยู่แต่เรา
เออ
ใหญ่แบบตื่นมาตอนคืนหาห้องน้ำไม่เจอครับ
อยู่คนเดียว เออโอ้โห
ใช่แล้วผมอยู่คนเดียว
เออ
เออ
อืม
เรารู้สึกว่าเราไปผิดทริปไหมคะ
เอ่อรู้สึกว่าก็ก็ก็ โรงแรมสวยมาก
โอเค
แล้วก็ทะเลสวยมากแต่ว่าก็
โอเค
ก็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 กว้างมากเหมือนกัน
แค่ไปผิดเวลา
เออ
ไม่เหมือนกับว่าเราไปผิดเราไปผิดทริปไหมเขาเป็นทริปหวานๆกันแล้วเราไปโสดอย่างเงี้ย
ก็เพื่อนแต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัว ตัวตัวแถมนะ
เออ
ใช่เพื่อนๆเขาก็เออทุกคนก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แบบคู่นี้แย่ไปนั่นคู่นั้นแย่ไปนี่อะไรเงี้ยครับมันก็ไปทำอะไรก็ไปด้วยกันหมด
เรียกว่า take care เราอย่างดี
take care เราอย่างดีใช่ก็คำแรกที่ใหม่ลงมาถึงใหม่ก็ถามว่าแบบเออเหงาไหม
โอ้โห
เราตอบว่า
เหงา
โอเค
เดี๋ยวต้องรีบหาแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ต้องรีบผมไม่ได้ไปมาลดีฟบ่อยๆไง
เออ
มันไม่ได้มีช็อตแบบนี้บ่อยๆพี่อันนี้คือคือผมมาอยู่เนี่ยเราไม่รู้สึกเพราะเรามีเพื่อนมีอะไรไงแต่ตรงนู้นอ่ะคือมันก็ต้องยอมรับว่ามันมีบางจังหวะที่เราก็ต้องให้เวลาของคู่แต่ละคู่เขาไปแบบสวีทกันไปแบบใช้เวลาของคู่เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่อในเวลานั้นเราอยู่คนเดียวไง เออเราก็ต้องแบบเออ
โอเค
เหงาเหงาไป
นิดนึงนิดนึงอืมครับ
เหงาเหงาไป ก็ถ้าเหงาก็ฟังเพลงได้
ฟังเพลงได้เหงาก็กว่าเหงาก็เดิมอีก
เออเศร้ากว่าเดิมอีก
อ่ะฝากเพลงหน่อยฟังได้ยังไงบ้างคะ
เออ
ครับก็ฝากเธอยังอยู่ในเพลงที่ฉันฟังด้วยนะครับผมฟังได้แล้วทุก streaming platform นะครับก็เอ่อลงไปหมดแล้วแล้วก็ เอ็ม วี ก็ search ได้ทาง YouTube ช่อง Jade First Time ครับผมหรือว่า search ชื่อเพลงก็ได้ครับก็ยังไงก็ฝากไปฟังเพลงแล้วก็ดู เอ็ม วี เยอะๆครับเพลงนี้ตั้งใจมากๆแล้วก็คิดว่าถ้าใครได้ฟังก็น่าจะ relate ตัวเองกับเพลงได้ไม่ยากครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
ลองสักท่อนไหม
มีสักท่อนไหม
เขาอยากฟังสักท่อน
สักท่อนไหมคนจะได้แบบโปรโมท
ยังเช้าบ่ายแล้วบ่ายแล้ว
ได้ โห
ยากไหม
เฮ้อ เธอยังอยู่ในเพลงหลายเพลงที่ฉันฟัง และในทุกครั้งที่เพลงนั้นดังขึ้นมามันก็นึกถึงเธอแม้จะไม่ได้เจอกันแล้วไม่ได้คุยกันแล้วไม่รู้เธออยู่ไหน ไม่ได้ยังรักเธอไม่ได้คิดถึงเธอแค่ฉันยังไม่ลืมเธอหมดใจ
เลิศ
เพี้ยนไหมฮะ
ไม่เพีย
ได้อยู่
เออ
ได้อยู่แบบว่า
ได้
ได
โอเค
้
เออ ร้องไห้แล้วนะแต่เนี่ยเออ
ขอบคุณครับ
เห็นนะ
ขอบคุณครับ ยืนเหรอครับ
ดึงดึงเกงดีๆค่ะดึงเกงดีๆค่ะ ตรงนี้นะหนึ่งสอง
อีกสักนิดนึง
โอเค
ค่ะหนึ่งสอง ดีนะหนึ่งสอง
อะไรอีกแล้วเนี่ยคานไปคานมาคนหรือหมาเนี่ย
ครับ
อุ้ย
ต้องนี้ต่อนะคะ
พี่ แรงมาก
โอเคค่ะ
ครับ
อ่ะนะคะนะคะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ว่าหนึ่งสอง
แต่ภาพนิ่งหน่อยค่ะโอเค
แม่
อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูเข้ามาอาเจมองกล้องป้าหน่อย
ป้าไหน
นี่ แรงมาก
หนึ่งสองสามโอเค
อ่ะถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป
อ่ะถ่าย
ไอ้กล้องอีกครั้งหนึงนะคะไงนะคะเขาเปลี่ยนท่านะคะเปลี่ยนท่าหน่อยค่ะ ให้คุณป้าอีกทีนึงค่ะเปลี่ยนท่าภาพนิ่งค่ะ
เขาทำอะไรกันเนี่ยพวกเนี้ย
ไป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 เข้าไปเลย
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โตหมดแล้วเนาะ
ฮะ
โตหมดทุกคนแล้วเนาะ
โตหมดแล้ว
เร็วอะ ลูกโตนะ คนลูกคนลูกอะคนโตอะ
ไลฟ์เหรอครับอันนี้ไลฟ์เหรอ
สี่สองแล้วนะ
วิดีโอครับ
อ๋อ
แม่มัน
พี่พัน bye bye กล้องกลางหน่อย
ครับ
หวา เธอไปสถานรถไฟฟ้าปะ
ได้หมดอ่ะข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่ไปหน่อยไม่ไปหน่อย อ่ะเล่นกล้องหน่อยเออ
ขอบคุณครับขอบคุณมากพี่